ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์ค่ะ เคยมาทานมื้อเช้าแล้วนะคะ วันนี้มาทานเป็นมื้อกลางวันบ้างนะคะ ได้โปรมาจากงานไทยเที่ยวไทยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเองนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งพันหกสิบ บาท ทานได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เที่ยงจนถึงบ่ายสองครึ่ง ใครไม่ได้นำรถมานะ ก็มี บี ที เอส อยู่ตรงหน้าโรงแรมเลยนะคะ สถานีชิดลมให้ออกทางออกที่สองนะคะ แล้วก็ที่ชั้นจอดรถนะคะ มีที่จอดสำหรับคนที่ใช้วีลแชร์นะคะ กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น เอ็ม ห้องอาหาร Flavors ค่ะ ไปค่ะ เราไปเจอกันที่ห้องอาหารกันเริ่มกันที่ station แรกทางซ้ายมือของห้องอาหารค่ะ จะเป็นซูชิค่ะ ต่อไปเป็น cold cut นะคะ ก็จะมีซาลามี่หมู chicken bologna เป็ดและไก่ลมควันค่ะ ส่วนชีสนะคะ มีอีแดม บรี เชดดาร์ แล้วก็เอมเมนทัลค่ะ มุมของสลัดนะคะ น้ำสลัดมีน้ำสลัดงาค่ะ balsamic French Thousand และก็ซีซ่าค่ะ อันนี้เป็นสลัดพาสต้าแฮมชีสนะคะ ส่วนนี้คือคาเปเซ่ค่ะ สลัดมะเขือเทศกับชีส อันนี้เป็นสลัดสับปะรดและไก่ค่ะ ยังมีหอมย่างเห็ดย่าง และก็มะเขือม่วงย่างด้วยค่ะ ท็อปปิ้งนะคะ ยังมีแอนโชวีไก่ย่าง พาร์มิซานชีส เบคอนกรอบ และก็ครูตองค่ะ ไปต่อกันที่ Seafood on Ice นะคะ เขาก็จะมีหอยแมลงภู่ค่ะ มีหอยหวาน และมีกุ้งนะคะ แบบที่แกะแล้วแล้วก็ยังไม่แกะค่ะ ตรงนี้มีมะนาวนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ค็อกเทลซอสค่ะ ไปต่อกันที่อาหารอินเดียกันค่ะ อันนี้คือดาทัตก้านะคะ เป็นแกงถั่วค่ะ fish masala ข้าวบาสมาติแป้งนานค่ะ เป็น butter นะคะ อันนี้เป็นอาจาร์ดค่ะ ไว้แนมนะคะ ทำจากมะม่วงค่ะ และส่วนนี้ก็เป็นปาปาดำค่ะ ข้าวเกรียบอินเดีย มาถึงพาสต้านะคะ เขามีซอสคาโบนาร่า โพโมโดโร กระเทียมพริกน้ำมันมะกอก ซอสเนื้อ และพุตตาเนสกาค่ะ ไปต่อกันที่อาหารจานร้อนนะคะ อันนี้เป็นถั่วหวานผัดน้ำมันหอยค่ะ ขี้เมาทะเล แกงไก่ และแกงจืดเยื่อไผ่ค่ะตรงนี้เป็นผักย่างต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อด้วยแฮมหมูน้ำผึ้งค่ะ และนี่นะคะเป็นสตูแก้มวัวค่ะ ต่อด้วยซี่โครงแกะซอสไวน์แดง อันนี้เป็นเป็ดย่างราดซอสไทม์ค่ะ ดอกกระหล่ำผัดเนย มันฝรั่งบด และก็อันนี้เป็นซุปครีมเห็ดค่ะ ไปต่อกันที่มุมของอาหารไทยค่ะ เริ่มกันที่ยำคะน้ากุ้งสด ส้มตำนะคะ มีไทยแล้วก็ปูค่ะ มุมของน้ำพริกนะคะ เขาก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง กุ้งเสียบ ตาแดง น้ำพริกลงเรือ แล้วก็น้ำพริกมะขามค่ะ ยังมีแคบหมูนะคะ ข้าวเกรียบกุ้ง และส่วนอันนี้ค่ะ เป็นข้าวคลุกกะปิ ติ่มซำนะคะเขามีเป็นขนมจีบหมูค่ะกับฮักเก๋ากุ้งนะคะ ส่วนซาลาเปาเป็นไส้ครีมกับไส้หมูแดงค่ะ และก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ ไปต่อกันที่ขนมกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นกล้วยไข่เชื่อมในน้ำกะทินะคะ แล้วก็ทับทิมกรอบค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นขนมฝรั่งเศสค่ะ ชื่อแปงเปอร์ดูค่ะ จะเลือกเอาไปทานคู่กับไอศครีมก็ได้นะคะ มีรสช็อกโกแลตค่ะ วานิลา ลัมเรซิน โอริโอ บลูเบอรี่ และเมลอนซอเบค่ะ มุมขนมอีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นขนมไทยค่ะ ก็มีขนมชั้น ขนมถ้วย แล้วก็ฝอยทองค่ะ เค้กนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครีมมูสค่ะ กับ trio ช็อกโกแลตมูสค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่พานาคอตต้านะคะ กับ passion fruit shot ค่ะ ส่วนนี้สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ กับทีรามิสุค่ะ red velvet แล้วก็บราวนี่ อันนี้เป็น fruit tart ค่ะ ขนมปังต่างๆกับเนยนะคะ ส่วนผลไม้นะคะ เขาก็จะมีเสาวรส แก้วมังกร ฝรั่ง แคนตาลูป ส้ม แล้วก็ยังมีเงาะด้วยค่ะ
และสำหรับราคานี้นะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ กับชาร้อนแล้วก็กาแฟร้อนนะคะ น้ำเปล่าเสิร์ฟที่โต๊ะ ชาร้อนกาแฟร้อนแจ้งน้องเขา น้องเขาเอามาให้ ขอชิมแบบเป็นกุนเชียงก่อนเลย แข็งนิดนึง แต่รสชาติกุนเชียงอะโอเคแต่แข็งหน่อย ดูหมูหวานเขาแล้วกัน รวมๆแล้วก็โอเคค่ะ ข้าวเหนียวดี นี่เป็น เอ่อ น้ำพริกหนุ่มนะคะ กับแคบหมูนะ แคบหมูนี่ ถ้าทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งจะเริ่ม ไม่กรอบแล้ว ตัวน้ำพริกหนุ่มเขาก็เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆเค็มๆ มีกุ้งเสียบก็ เบาๆ ออกหวานๆ เขามีตำไทยกับตำปูนะคะ นี่เอาตำไทยมานะคะ มะละกอกรอบมาก ก็ไปทาง เปรี้ยว หวานเค็มเท่าๆกัน เผ็ดไม่มาก แต่ได้ตรงมะละกอกรอบนี่แหละ คือว่ารสชาติเนี้ย ถ้าเป็นตำปูน่าจะอร่อย แต่ไม่กินปูอ่ะนะคะ กุ้งใหญ่มากเลยอ่ะ ที่นี่ดูกุ้งจริงจังมาก อืม กุ้งเขาเนื้อดีนะ ไม่ ไม่แก้ว แล้วก็ไม่เละ เนื้อดีค่ะ เนื้อดี แล้วคะน้าเขาก็ เป็นคะน้าฮ่องกง ก้านใหญ่มาเลย เป็นยำที่ดูจริงจังมาก รสชาติก็ได้อยู่ค่ะ แกงไก่ แกงไก่แล้วใส่หน่อไม้ เค็มอ่ะต้องกินกับข้าว พอได้ค่ะ เค็มไปหน่อย มาดูซุปเยื่อไผ่กัน อันนี้จืดเลย ก็ได้ค่ะซดสบายๆจืดๆมาดูแกงอินเดียเขาบ้านค่ะที่เอาเป็นแกงปลามานะคะแล้วแป้งนานที่นี่เขาจะ กรอบเหมือนจะเหนียว เออไม่ไม่นิ่มๆอ่ะดูกรอบๆแล้วก็ดูเหมือนจะทำสดๆเลยเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเห็นมีโอ่งอยู่ตรงนั้นนะ แต่ปลาเขาชิ้นโตดีนะ อืม แกงรสชาติดี อาจจะเค็มไปนิดนึง ต้องกินแป้งเยอะๆหน่อยหรือกินข้าวเขาอะ ข้าวเขาก็ดูร่วนสวยงามปลานี่เป็นบักเต็มคำ อันนี้เป็นเป็ดนะคะที่ราดซอสเกรวี่นะคะอืม เป็ดนุ่มมาก ซอสออกหวานๆนี่อันนี้อร่อย อันนี้รสชาติดีกินคู่กับมันบดเขานะคะ อืมโอเค อันนี้เป็นเพนเน่ซอสเนื้อมั้ง ต่อจานนี่เขาให้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืมเปรี้ยวอ่ะ สปาเกตตี้ซอสคาโบนาร่านะคะคือถ้าใครทานน้อยเนี่ยต้องบอกเขาว่าต่อจานเอาน้อยๆหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าจานใหญ่ไปหน่อย ไม่ชอบกลิ่นชีสอ่ะอันนี้กลิ่นแรง แล้วก็เค็มนิดนึงนะขวัญว่า ไส้กรอกเนื้อแน่น แล้วก็เค็มเหมือนกัน มาดูซีฟู้ดกันนะคะเอากุ้งมานะคะกุ้งเขามีอยู่สองชนิด กับชนิดที่แกะไว้ให้แล้วแกะเปลือกให้แล้วนะคะกับอีกอันหนึ่งที่ต้อง แกะเปลือกเองนะคะเดี๋ยวมาชิมแบบที่เราต้องแกะเปลือกเองก่อนนะคะ เพราะมันซีฟู้ดที่น้ำจิ้มรสชาติประหลาดประหลาด หวานหวานเปรี้ยวๆแปลกๆแต่กุ้งอะกรอบ หวานดี เดี๋ยวดู ดูเนื้อของกุ้งที่เขาแกะเปลือกไว้ให้แล้วนะคะ อืม เนื้อก็ได้แต่ไม่แน่นเท่า ไม่เค็ม นั่นแหละ จะเนื้อไม่แน่นเท่ากับกุ้งตัวใหญ่ที่เราต้องแกะเปลือกเอง ไส้ข้างในนี่คืออะไรเนี่ยสีเขียวเนี่ยเขียวอือเลย ทูน่าเหรอแต่ทูน่าเป็นป่นๆนะไม่ได้ทูน่าเป็นชิ้นๆอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นทูน่าชิ้นๆอยู่ใน โลที่เป็น สาหร่ายนะคะ หืม ต้องจิ้มน้อยๆอ่ะน้ำจิ้มเค็มปี๋เลยอ่ะ ไอ้วันนี้เราปากเราไม่ดีแบบลิ้นน้ำลายอะไรเราไม่ดีอะไรแบบ มันเค็มไปหมดเลยอ่ะ หรือว่าตัวทูน่าเองอ่ะมันเค็มด้วย เอามาเดี๋ยวเคี่ยวให้หมดปากก่อนแล้วเดี๋ยว ชิมแบบ ไม่จิ้ม อืมเขาปกติน้ำจิ้มอ่ะเค็มไปผมก็ไม่ได้จิ้มเยอะนะจิ้มนิดเดียวเองอ่ะ อืมเดี๋ยวรสชาติซูชิโอเคนะ ข้าวนุ่มเลย โอเคซูชิโอเคข้าวดี อันนี้เป็นซุปเห็ดนะคะ ไม่ทัฟเฟิลนะเห็ดเฉยๆหอม หอมเห็ด แล้วก็ความข้นความใสอะไรก็โอเค ก็อันนี้อันนี้ก็ดีค่ะอันนี้รสชาติดี แต่ถ้าบางอย่างขวัญว่าบอกว่ามันเค็มเนี่ยบางคนอาจจะไม่เค็มนะอันนี้คือขวัญเป็นคนแบบทานอาหารรสชาติจืดๆหน่อยนะคะ จะรู้สึกว่าเค็มไป ดูติ่มซำเขาบ้างนะคะอันนี้เป็น ฮะเก๋า ปกติ มาตรฐาน อันนี้จีบหมูค่ะ อืม ก็ได้อยู่แหละ แต่ทำไม ใช่จะรู้สึกว่ามันเค็มๆอยู่ในนี้อ่ะ คือกล้วยเนี่ยเขาวางคู่กันกับทับทิมกรอบอะไรที่ว่าน่าจะ ทำเป็นแบบเหมือนกับน้ำแข็งใสอ่ะใส่กล้วยนะคะเขาก็มีเอ่อกะทิอ่ะนะถ้ากินเปล่าๆนี่ไม่ได้เลยหวานเจี๊ยบ ใช่มันต้องใส่น้ำแข็งอะแหละมันทำทำสไตล์แบบว่า น้ำแข็งใสเพราะหวานหวานมาก ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาเป็นเย็นตาโฟนะคะ น้ำก็ คล้ายๆเย็นตาโฟ <laughs> แต่ว่าเปรี้ยวๆนิดๆอ่าโอเคค่ะทานง่ายทานง่ายแต่ดูลูกชิ้นเขา อือหือโอ้โห ไม่กล้าชิมอันอื่นเลยอะ ผ่านไปเลยแล้วกันนะ ไม่ค่ะ ไม่เลย อ่ะสงสัยต้องไปลองสไตล์ ฝรั่งฝรั่งหน่อยละเป็นโคคัตแล้วกัน ลองดู อันนี้เอามาเป็นไก่ลมควันนะคะ แห้งๆดี กับชีสเอเมนโท เออเอเมนโทกินได้ ไม่มีกลิ่นรุนแรง อีเทมบ้างอีเทมอีเทมอีเทม อีเทมก็มีกลิ่นนิดนึง แต่ไม่เท่ากับบรีบลูอะไรพวกนี้โอ้โหไม่ไหวอันนั้นกินไม่ได้เลย ได้อยู่ได้อยู่เชดด้านี่สบายเลยเชดด้านี่ง่าย เชดด้านี่ง่าย เอามะกอกมาด้วยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ อืม อร่อยตรงไหนอันนี้กินคู่กันเนี่ย อืมมะกอกน่ากลัวมาก คนชอบคงชอบอะเนาะ มะกอกเค็มมาก จะกินกับ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วโอเคเลย พวกสลัดอะไรน่าจะโอเค เดี๋ยวขวัญจะปิดคลิปไปก่อนนะคะ แล้วก็จะรีบ จัดการแต่ว่าคงทานไม่ได้ไม่เยอะที่นี่อาหารจะไม่ค่อยถูกปากขวัญเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่นี่น่าจะเด่นประมาณว่าเอ่ออาหารที่ไม่ต้องปรุงรสเยอะอะขวัญว่าเขาให้มันจะได้กลางๆหน่อยนะคะพวกสลัดหรือว่าเอ่อแนวโคคัตซูชิอะไรอย่างเงี้ยซีฟู้ดอย่างเงี้ยนะแต่พอเวลาเขาปรุงรสแล้วขวัญรู้สึกว่า ถ้าความเห็นส่วนตัวขวัญนะคนอื่นเขาอาจจะปกติก็ได้แต่ขวัญว่าที่นี่จะรสชาติเค็ม เยอะอย่างนะคะบางอย่างก็จืด บางอย่างก็หวาน <laughs> อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบค่ะแต่ว่าได้โปรมาราคานี้ขวัญถือว่าก็ใช้ได้นะคะ ไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายค่ะ